สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้มาส่งงานนะครับผมให้ลูกค้าคุณปีนะครับ ผมอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับออเดอร์มาเป็นตัว PROTOP นะครับตัวนี้นะ ลูกค้าออเดอร์มาอยากได้ตัวจบๆเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าอาจจะเล่นมาหลายตัวแล้วนะครับ ผมแล้วก็ไม่จบสักทีนะครับ อยากได้ตัวแบบรายละเอียดดีๆ ครบๆนะครับ ทางร้าน JKT นะครับผมก็ยินดีจัดให้นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของทางร้านตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าแจ้งรายละเอียดว่าอยากได้เป็นแนวโชว์นะครับ แนวโป๊ะโป๊ะคมๆนะครับ เน้นรายละเอียดแนวแสดงสดอะไรพวกนี้นะครับ ผมเบสแนวกระแทกแน่น ๆ เลยนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมารีวิวให้ฟังกันนะครับ ผมรบกวนลูกค้าใส่หูฟังสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลองไปฟังกันดูนะครับว่าเสียงจะได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวมาจบคลิปกันอีกทีหนึ่งนะ ลองไปฟังเสียงกันดูครับ เพลงแรกนะครับผมเดี๋ยว test แนวแสดงสดนะครับ ลองใส่หูฟังฟังกันดูนะครับ ผมฟังในเรื่องของเครื่องเคาะนะครับ ผมเอฟเฟกต์นักร้องนะครับปลายเสียงแหลมนะครับ ผมเนื้อเบสสายนะครับ แล้วก็กระเดื่องนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ผมลองจับรายละเอียดดูนะ กลางแหลมก่อนนะครับ
ใจผู้สาวอำเภอนางรองถูกความมนมอง
ความที่ผมตั้งไว้แฟลตนะครับ ไม่ได้
ครอบครองมานานแรมปี
boost ไม่ได้ cut นะครับ
ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ใหญ่ดีถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฝังใจ อยู่ร้านข้าวขาหมูข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้งเคยข้างนักร้องทุกครั้งเกือบปีแล้วอายบ่มานั่งกอดสัญญาเหงาใจ เป็นจังได้หรือ มีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออายรถข้าวขาหมู ของสวงหมูยอบ่ได้ลูกสาวบนยืดใจหรืออายจึงได้ใจ ดำวอนมนต์พรางเส้นทางสองสี่
ชุด sub นะครับ
ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบลคนไกลอายใจดำผู้บ่าวสาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอง คอยทางที่นางรองค่ะ
ผมจูน power ให้เบสมันแน่นขึ้นนะครับ แต่ว่าตู้ของผมเนี่ยมันเป็นตู้เปิดนะครับ มันได้แค่นี้แหละนะครับ มันไม่จุกไปกว่านี้แล้วนะครับ จริงๆมันไปจุกได้กว่านี้นะครับ ลองดูนะ
เป็นจังได้หรือ
ครับ
มีใครครอบครองน้องเป็นนางร เหมือนชื่ออำเภอหรืออาย รถข้าวข้างหมู ของสู้หมูยอบ่ได้ลูกสาวบนยืนใจ หรืออายจึงได้ใจ
มีเบสนุ่ม
นา
เบสแน่น
วอนมนต์ทางเส้นทางสองสี่
เบสแข็ง เบสจุกนะครับ
ถึงอายคนนี้
ครับ มันไปต่อกับช่วง mid low ได้เลยนะครับนะ อ่ะนะครับผม เดี๋ยวต่อกันอีกเพลงหนึ่งนะครับ เพลงนี้เป็นแนวแดนซ์นะครับผมเดี๋ยวลองดูกัน ความถี่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ boost ไม่ได้ cut นะ โลกโป้งโป้งชัดเลยนะครับ อ่า อยากได้เบสนุ่มแบบแข็งปรับเอาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นแนว mid low นะ ลองใส่หูฟังฟังเครื่องเคาะชัดๆกันดูนะครับ ไม่เปิด sub นะเอาดู mid low อย่างเดียวนะครับ ปรับ power เป็น full range นะครับ มาไวนะครับผมเห็นผลชัดเจนนะครับทุกความถี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปจบคลิปกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรีวิวปรีโมรุ่น PROTOP ตัวนี้นะตัวนี้เป็นสไตล์ของลูกค้าอยากได้แนวโชว์แนวแสดงสดนะครับแนวโป๊ะโป๊ะเบสแน่นๆนะครับผมก็ลูกค้าที่ ถูกใจกับสเปคนี้นะครับหรือว่าลองฟังแล้วนะครับผมอยากได้แบบนี้อะไรอย่างนั้นนะครับผมก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามสั่งซื้อกันได้เลยตัวนี้รอของประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะว่าผมขึ้นงานให้ตามสเปคลูกค้านะครับผมก็แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้แนวประมาณไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปตามลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวนะครับพร้อมเพลย์ก็เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับปรีโมจากทางร้าน JKT ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ